สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่มารีวิวของเล่นกัน เปิดกล่องกันเลย รถดับเพลิงนะ ไปฝั่งไหนฝั่งนี้ ว้าว ใส่ถ่านไปนึงนะครับ ถ่านเสร็จแล้วใส่ถ่านเสร็จแล้วนะครับ โอ้ มีบอลตำรวจด้วย อุ้ยเอานี่ขึ้นเองได้ด้วยนั้นอ่ะ ไฟเสียงมาเต็มมากๆเลยนะครับเนี่ย ไปดูตัวต่อไปกันก่อนดีกว่า เป็นเจ้าปู เอ้าอย่าบอกนะเจ้าปูไม่ติด ไม่เป็นไรตัวต่อไปม้าน้ำ โอ้ จระเข้ แบบชนถอย ตัวต่อไปเอาเป็น ไดโนเสาร์คอยาว ตัวนี้
เอาอันนี้มานี่ก่อน
โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันคอหลุดนะครับ มีไฟที่ตาด้วยเห็นไหม ต่อไปช้าง ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย